กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ แล้วก็มาอัปเดตกันต่อเลยผมกับในเซิร์ฟเวอร์ test ตัวใหม่ล่าสุดผมจะมารีวิวในส่วนของหนึ่งในปืนใหม่ผมที่ confirm แล้วว่าจะมาในซีซั่นที่4ผมกับปืนตระกูลสาย Marksman กับปืน MK2 เพราะฉะนั้นผมคิดวันนี้เราจะมารีวิวความสามารถคร่าวๆของเจ้าปืนใหม่กระบอกนี้กันว่าในเรื่องของ gameplay การใช้งานของมันเนี่ยจะมีแนวทางการเล่นในรูปแบบไหนกันได้บ้างก็มาดูกันเลย โดยสำหรับ stat เจ้าปืนใหม่กระบอกนี้ผมจะมี damage อยู่ที่ 80 หน่วย ความเร็วในการยิง 28 ความแม่นยำ 54 ความเร็วในการเคลื่อนที่ 43 ระยะการยิง 74 แล้วก็การควบคุมอยู่ที่ 36 ในส่วนของ base damage พื้นฐานก่อนตัวปืนก่อนที่เราจะทำการปรับแต่งครับผม แน่นอนว่าปืนนี้เนี่ยเป็นปืนตระกูลสาย Marksman damage มันจะแรงมากครับผม ยิงบริเวณอก damage จะอยู่ที่ 120 หน่วยด้วยกันผม ยิงหัว damage จะอยู่ที่ 160 หน่วย และในกรณีที่ยิงแขนนะผม damage เนี่ยก็จะอยู่ที่ 112 หน่วย ก็ confirm ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยิงศัตรูที่อยู่บริเวณช่วงตั้งแต่เอวขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการว่าฆ่าศัตรูได้ภายในกระสุน1นัดแน่นอนผม แต่ในกรณีที่เราเนี่ยยิงต่ำกว่าเอวก็คือบริเวณที่เป็นขาส่วนล่างเนี่ย damage ของมันก็จะ drop ลงมาหน่อยผมก็จะเหลือ 80 เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะยิงฆ่าศัตรู one shot ก็ต้องเน้นบริเวณที่เป็นช่วงอกที่ดีที่สุดนะ โดยสำหรับจุดเด่นของปืน Marksman กระบอกนี้ผมนอกจากในเรื่องของความแรงของตัวปืนที่สูงแล้วเนี่ยในเรื่องของระยะการยิงของมันเนี่ยก็ถือว่าสูงมากด้วยผมโดยเฉพาะในกรณีที่ยิงในระยะไกลเนี่ยบอกเลยว่าตัวปืนก็มีโอกาสที่จะฆ่าศัตรูได้ใน one shot ค่อนข้างง่ายผมถึงแม้ว่าเราจะไม่ปรับแต่งอะไรเลยแต่ damage ของมันเนี่ยก็ยังเกิน 100 หน่วยในการฆ่าศัตรูในระยะประมาณ 30 เมตรถึง 40 เมตรแบบง่ายๆอยู่ดีเนาะ ในส่วนของจุดเด่นของปืนกระบอกนี้ผมที่แตกต่างจากปืน Marksman กระบอกอื่นๆนะผมก็ต้องบอกว่าในส่วนของการปรับแต่งของมันเนี่ยจะมีชิ้นส่วนในส่วนของตัวลูกกระสุนนะผมแบบพิเศษที่เมื่อเราทำการใส่ไปแล้วเนี่ยจะเพิ่ม fire rate ของตัวปืนเนี่ยลบ 50% เลยผมเอาง่ายๆว่าพอเราใส่ชิ้นนี้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้ตัวปืนเนี่ยลั่นแบบเร็วมากๆเลยนั่นเองนะก็เป็นจุดเด่นของปืนกระบอกนี้นะถัดมาในส่วนสายการเล่นของตัวปืนนะผมตัวปืนเนี่ยหลักๆจะมี2สายการเล่นผมก็มาเล่นกับสายแรกกันก่อนโดยสายแรกนี้ผมก็จะเป็นสาย ATK ผมเน้นการยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางแน่นอนว่าในส่วนประกอบของเราเนี่ยที่เราต้องใส่อยู่แล้วผมก็คือในส่วนของ magazine ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถลั่นกระสุนได้เร็วขึ้นมากๆเลยผมชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัว Razer OWC ผมเพิ่มในส่วนของตัวความเร็วแล้วก็ความแม่นยำของตัวปืนอีกเล็กน้อย ปากกระบอกปืนใส่เป็น RTC ผมลดแรงดีดของตัวปืนหน่อยเพราะว่าพอเรายิงเร็วขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถคุมลดในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งได้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถยิงต่อเนื่องมีความแม่นยำมากขึ้นในการยิงระยะกลางตัวลำกล้องปืนนะผมก็ใส่เป็นตัวเพิ่มความเร็วในการขึ้น scope เพราะว่าเราเน้นการต่อสู้ระยะใกล้ระยะกลางอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราขึ้น scope ช้าเนี่ยเราอาจจะแพ้ปืนอื่นได้ผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะรวมกับตัวพันท้ายด้วยนะที่เน้นในเรื่องของความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วในการขึ้น scope เป็นหลัก โดยสำหรับจุดเด่นของ magazine ตัวนี้ผมก็แน่นอนว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถลั่นปืนได้เร็วขึ้นมากๆเลยผมเนี่ยดูความเร็วในการลั่นของตัวปืนผมคือแบบโอ้โห นึกสภาพระยะใกล้เนี่ยเจอปืนที่รั่นเร็วขนาดนี้เนี่ยก็โอกาสที่จะรอดได้เนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะ และที่สำคัญนะผมก็มีข้อเสียเหมือนกันคือถึงแม้ว่าปืนจะรั่นเร็วขึ้นแต่ damage ของมันเนี่ยจะโดน drop ลงไปเยอะพอสมควรครับผมจากตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่ายิงอกเนี่ย confirm ตายแน่นอนอยู่แล้วแต่พอเราใส่ตัวนี้ปุ๊บสังเกตว่า damage ของมันเนี่ยจะ drop เหลือ 82 ก็ต้องใช้ในการยิงจาก 1 นัดเพิ่มเป็น 2 นัดนะผมก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีแต่ก็มีข้อเสียแลกเข้ามาด้วยในเวลาเดียวกันนะ แต่ในการยิงครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล็งบริเวณที่เป็นอกส่วนบนเนี่ยก็แน่นอนว่าเรายังสามารถฆ่าได้ภายใน one shot ได้เหมือนเดิมครับผมอันนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยในเรื่องของความแม่นยำให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะในเรื่องของการเล่นนะผม ในส่วนแนวทางการเล่นของสายนี้ผมก็จะเป็นสาย AP ปกติเลยผมที่เดินหน้ายิงใส่ศัตรูแบบไม่หยุดยั้งเนื่องด้วยตัวปืนผมที่เราเนี่ยสามารถลั่นได้ค่อนข้างเร็วผมทำให้การเจอศัตรูระยะประชิดเนี่ยเราก็สามารถฆ่าศัตรูได้รวดเร็วเช่นกันผมแต่ตัวปืนเนี่ยถึงแม้ว่าจะลั่นเร็วก็จริงแต่ก็มีข้อเสียคือการเล็งจังหวะของตัวปืนเนี่ย เราต้องเล็งบริเวณที่เป็นอกครับผมถึงจะสามารถฆ่าศัตรูได้ภายใน one shot ถ้าไม่ใช่อกเนี่ยการทำ damage ของตัวปืนเนี่ยก็ต้องใช้กระสุนทั้งหมด 2 นัดด้วยกันนะผม อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน แต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถฆ่าได้ภายใน one shot อยู่ดีนั่นเองนะ แต่จากที่พี่ลิงได้ลองเล่นมาผมก็ต้องบอกเลยว่าการยิงสไตล์นี้เนี่ยกับเกมครับผมที่เป็นมือถือก็ต้องบอกว่าแอบยิงยากอยู่พอสมควรเลยผมเพราะว่าการยิงจังหวะของมันเนี่ยมันไม่เหมือนกับปืนกล auto นะมันต้องมันยิงแบบทีละนัดนะผมแล้วก็เป็น auto semi ที่เราต้องกดเองเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการยิงต่อเนื่องให้สามารถฆ่าศัตรูตายได้เนี่ยบวกกับการขึ้น scope และการคุมปืนเนี่ยมันก็เลยทำให้สายนี้เนี่ยอาจจะดูค่อนข้างเล่นยากไปนิดหนึ่งนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วเนี่ยการยิงสไตล์นี้เนี่ยระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยพี่ลิงก็คิดว่าไปเล่นตระกูลสายลูกซองโดยตรงเลยเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างมีประโยชน์มากกว่านะเพราะว่ามีโอกาสในการฆ่าศัตรูได้ใน one shot ที่มากกว่าด้วยผมแถมความเร็วในการลั่นเนี่ยก็ยังพอๆกันนะมีโอกาสปิดกระสุนได้ในกรณีที่เราเนี่ยยิงพลาดไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นแบบปกติแบบไม่ซีเรียสเลยผมสายนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่เล่นแล้วก็สนุกดีเหมือนกันนะผมเพราะว่าตัวปืนเนี่ยยิงเพลินดีนะเพราะว่ามันค่อนข้างลั่นได้เร็วนะแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงซึ่งในการใช้งานเนี่ยในโหมดของ MP เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าอาจจะดูไม่ work เท่าไหร่ผมการใช้งานแบบ work เนี่ยน่าจะอยู่ในโหมดของ Battle Royale เป็นหลักนะเพราะว่าในโหมด Battle Royale เนี่ยแน่นอนว่าลูกซองมันก็โดนปรับมาพอสมควรผมการใช้งานสไตล์นี้เนี่ยจะช่วยในการยิงเพิ่มระยะที่ค่อนข้างใช้งานง่ายกว่าลูกซองในการยิงระยะกลางแถมตัวปืนเนี่ย damage แรงและที่สำคัญในโหมด Battle Royale มันมีในส่วนของตัวเกราะเข้ามาด้วยผมปืนนี้บอกเลยว่าทำ damage ต่อเกราะได้ดีมากๆเลยผมก็อาจจะค่อนข้างดีกว่าในโหมดของ BR นะสำหรับสายยิงระยะใกล้ระยะกลาง และถัดมากับสายที่2ครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเล่นง่ายขึ้นอีกหน่อยก็จะเป็นสายการยิงระยะกลางถึงระยะไกลผมหรือง่ายๆก็คือเล่นสาย sniper นั่นเองครับผมของแต่งหลักๆที่เราเนี่ยควรจะใส่สำหรับสายนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ส่วนตัวพันท้ายผมที่เราเนี่ยจะเน้นบิวในส่วนของการคุมปืนทำให้เราเนี่ยสามารถยิงระยะไกลเนี่ยได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับผมแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเร็วการเคลื่อนที่ของเราลดลงแล้วก็ความเร็วการขึ้น scope ของเราเนี่ยก็จะ drop ลงนะอีกอย่างหนึ่งที่ควรใส่ให้ผมเนื่องด้วยเราเป็นสาย snipe ยิงไกลปุ๊บเนี่ยก็ควรจะใส่กล้อง scope ด้วยผมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถยิงแบบ sniper ได้นั่นเองเพราะตัวนี้เนี่ย scope แบบพื้นฐานของมันเนี่ยจะเล็งยิงไกลค่อนข้างยาก ลำกล้องปืนก็ใส่เป็นตัวเพิ่มในส่วนตัวระยะของการยิงครับผมให้เหมาะกับการเล่นเป็นสาย snipe ถัดมา laser ผมก็เน้นในเรื่องของความเร็วการขึ้น scope อีกนิดนึง แล้วก็จบด้วยตัวสุดท้ายผมตัว grip ที่เราเนี่ยจะใส่เพิ่มความเร็วในการขึ้น scope อีกเล็กน้อยอีกเหมือนกัน และพอเราเนี่ยปรับแต่งเป็นรูปแบบการยิงแบบ snipe ปุ๊บเนี่ยก็สังเกตได้ว่า damage ของมันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็แทบจะเหมือนกับปืน sniper เลยผมก็คือถ้ายิงบริเวณที่เป็นอกเนี่ยก็ confirm ว่าตายภายในกระสุน1นัดแน่นอน ยิงหัวก็ตาย ถ้าเกิดว่ายิงโดนเฉี่ยวๆตัวแขนนะผมก็ทำ damage ตายได้ด้วยเหมือนกันผมแต่ข้อระวังก็คือตัวปืนนะผม ในการนี้ที่ยิงขาเนี่ยหรือว่ายิงบริเวณที่ต่ำกว่าอกเนี่ยก็แน่นอนว่าเราอาจจะต้องใช้กระสุนเนี่ยเพิ่มเป็น2นัดเหมือนกับ snipe ปกติโดยทั่วไปนะ ในส่วนแนวทางการเล่นของสายนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันก็คือปืน sniper ดีๆ นั่นเองครับผม ก็ถ้าเกิดจะพูดถึงการใช้งานเปรียบเทียบเหมือนกับ snipe กระบอกไหน ก็โดยรวมเนี่ยก็คล้ายๆกับตัว DLQ33 เลยผม แต่ว่าเราก็จะมีข้อดีกว่า DLQ33 นิดนึงก็คือ ความคล่องตัวของเราเนี่ยจะแอบคล่องตัวมากกว่าเล็กน้อย ผมดูกับระยะการยิงแล้วก็โอกาสในการฆ่ากับจุดตายเนี่ยโดยรวมมันเนี่ยก็พอๆกับตัว DLQ33 แบบเป๊ะๆเลยก็อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะในเรื่องของมิติแล้วก็ความรู้สึกในการยิง โดยถ้าเกิดว่าจะบอกว่าการเปรียบเทียบระหว่าง2สายนี้เนี่ยสายไหนเล่นง่ายกว่ากันนะผมก็ต้องบอกเลยว่าสาย sniper เนี่ยเล่นง่ายกว่าอยู่แล้วผม เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสามารถปิด damage ได้ด้วยตัวปืนแบบ pure ๆของมันเนี่ยมันง่ายกว่าการเล่นที่เราเนี่ยใส่ magazine ที่เพิ่มความเร็วในการลั่นกระสุนนั่นเองนะและสำหรับเพื่อนๆผมที่ได้ทดสอบการเล่นปืน Marksman Pro ใหม่อันนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ผมว่าความรู้สึกในการเล่นของมันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว บ๊าย
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy down!